คลิปนี้พวกเราจะมาเดินทางไปหาแม่ด้วยระเบิด
แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมคลิปนี้มันถึงสั้นแบบนี้เนี่ย
ถึงคลิปจะสั้นแต่ความสนุกก็ยังมีอยู่ไปรับชมกันเลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาเดินทางไปหาแม่ด้วยระเบิดกันนะ
เย้
เย้
ในคลิปก่อนหน้านี้ทุกคนครับคือเราได้เดินทางไปหาพ่อด้วยระเบิดนะครั้งนี้เราจะลองไปหาแม่บ้างเว้ย
และทำไมครั้งนี้แม่เราถึงเป็นฝ่ายไปละเนี่ย
สงสัยงอนพ่อแน่นอน
โอ้โห งอนกันไปงอนกันมานะพ่อแม่เรานี่
งอนกันก็งอนไปเถอะทำไมต้องลำบากพวกเราไปขุดหาด้วยอ่ะ
เออขุดไปขุดมาจนได้เรียนหัวถลอกมาแล้วนี่
เฮ้ย
แมปนี้เป็นผู้สร้างเดียวกันกับที่ไปหาพ่อเลยนะฉะนั้นของที่ฉันเติมมายังอยู่ในแมปนี้เว้ย
ว้าว
ถ้างั้นก็ถึงในพริบตาเลยนะสิ
เออ
เนี่ยพวกนายดูสิระเบิดอัตโนมัติของฉันคือไม่ต้องเติมนะคือมีให้เลยเว้ยดูดิแน
ว้า
โอ้โห
่
ว
ดีจังเลยเติมทีเดียวคุ้มถึงสอง
และนี่นะพวกนายนี่ก็คือพ่อของเรายืนรอตรงนี้เลยเว้ยและระเบิดของเรานะครับที่เราซื้อมาคือก็ยังอยู่ด้วยนะ
โอ้ยแบบนี้ ที เอ็น ที ก็ยังอยู่อะดิ
ไหน ที เอ็น ที อ๋อ ที เอ็น ที คือต้องซื้อใหม่เว้ยมันไม่ใช่ของเติมไงมันเลยไม่อยู่ไง
อ้าวนึกว่าจะอยู่ด้วย
โคตรเสียดายเลยอ่ะ
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะใช้เป็นระเบิดอ่อนๆกันแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่โกงเกินไปไม่ถึงเร็วเกินไปนะเว้ย
โอเค
โอเค
และในแมปนี้นะพวกนายนะเขามีกิจกรรมให้เราหาไข่สีฟองเนี่ยนะเว้ยดูดีด้านซ้ายล่างเห็นไหม
โอ้โห
อ้าวอีเวนต์
อย่าบอกนะว่านี่คือไข่ที่เราต้องหาอ่ะ
เดี๋ยวมันหาง่ายไปไหมอ๋อนี่ไงใช่ด้วย
เฮ้ย ไม่ทั้งหมดนี่คือกิจกรรมหมดเลย
เฮ้ย เอาหาง่ายเกิน
เอ้ยหาง่ายเกินนะเนี่ย
อะไรกันนี่อย่าเรียกว่าให้หาดีกว่าให้เรียกว่ามาเก็บดีกว่า นะครับ
เออถ้าจะง่ายขนาดนี้
เออนี่ทุกคนสีฟองเรียบร้อยแล้วก็ได้แบบความสำเร็จมาและตรงนี้คือเป็นร้านอีเวนต์นะทุกคนสามารถที่จะซื้อได้อ๋อนี่ไงมีแบบให้เราใช้ระเบิดพวกบันนี่ด้วยอ๋อนี่ไง
ว้าว
ระเบิดอีสเตอร์พร้อมปฏิบัติการ
เอ
เออ
อ
ระเบิดกระต่าย
โอ้กระต่ายนี่คือหัวกลมเหมือนเอเลี่ยนเลยนะคะผม
เฮ้ย
แม่พวกนายมาเดี๋ยวเราขุดไปหาแม่ดีกว่าโดยที่แม่เรานั้นอยู่ในระยะเดียวกับพ่อเลยเว้ยคือลบสามพันนะเว้ย
โอ้โห
ว้ายโห
ว้าย
ใครกระต่ายยังแรง
ระเบิดไข่อย่างโหดเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงถ้ามันโหดขนาดนี้นิวเคลียร์จะไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
โอ้โหดูดีทุกคนครับเราระเบิดกระต่ายอีสเตอร์
โอ้ยลงอย่างไว
โหดพอๆกับของเติมเลยมั้งเนี่ย
เออ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะผมถึงเร็วเกิน
เออมันจบไวไปปะเนี่ย
แนนซี่ทุกคนเอาไม่ว่าเราลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะให้ถึงลบสามพันนะทุกคนนะตอนนี้เราใกล้อยู่ในเลขลบแล้วนะพวกไหนนะ
โอเค
อยากรู้เหมือนกันนะว่าโลกอีกฝั่งนึงน่าจะเป็นยังไงเนาะ
เออหวังว่าจะไม่ใช่ร้านค้าเหมือนพ่อนะ
เออ
<laughs> ที่สำคัญเหลือเวลาอยู่สองนาทีกว่าๆจะไปถึงทันไหมเนี่ย
โอ้โหดูจากระเบิดแล้วอาจจะถึงทันก็ได้นะแต่ว่าน่าจะฉิวเฉียดอยู่
โอ้ยอย่างน้อยขอเจอหน้าแม่ก่อนก็ดีนะก่อนหน้านี้ลืมไปแล้วอ่ะ
เออไอ้เดี๋ยวนายลืมหน้าแม่ตัวเองด้วยเหรอ
เออลืมได้ไง
อยู่ด้วยกันนานเลยไม่ค่อยจำ
ไม่โอเคทุกคนลงมาพันกว่าแล้วทุกคนครับเกินครึ่งทางแล้วนะ โอ้ทันแน่นอนทุกคนครับตอนนี้ใกล้ลบสามพันแล้วเดี๋ยวดูซิโลกล่างเป็นไงบ้างนี่ไง
ถึงแล้ว
ว้าว
ไม่ใช่ร้านค้าโว้ย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นบ้านเลย
แต่คือว่าเป็นบ้านของแม่ว่ะเออเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันคุ้นๆมันเหมือนแบบตอนที่เราอยู่กับแม่มา
เออเนี่ยใช่เลยเนี่ยบ้านหลังเดียวกัน
เออวันในคลิปก่อนหน้านี้ที่แม่ยืนระเบิดตรงนี้แล้วเราเข้ามาเจอแม่ไหม
เออเนี่ยแม่ก่อนหน้าต่าง
หาแม่สิหาแม่
โอ้ยนี่ห้องแม่
เออมีเขียนว่าแม่ตรงนี้เอ้ยเวลาจะหมดแล้วเรามาดูซิแม่อยู่ไหมโอ้โหเดี๋ยว
โอ้ย แม่ตัวบวมอ่ะ
ผมจำได้ว่าแม่ไม่ใช่หุ่นแบบนี้นะ
เฮ้ยนี่แม่ของเราจริงหรือเปล่าเนี่ย
แม่กินระเบิดและระเบิดภายในหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย โอ้โหแล้วคือเราต้องลงไปใหม่นะทุกคนเพราะเวลามันหมดนะ เราขุดมาถึงติดลบหนึ่งพันนะทุกคนครับในระหว่างทางที่เราขุดนี่เราไม่คิดจะคุยอะไรกันเลยใช่ไหม <laughs> ไม่
ว่าพามันมึนหัว
เอาตรงๆนะระเบิดไปเนี่ยไม่มีเรื่องคุยอะไรเลยนอกจากระเบิดนะ
ใช
เอ่ อก็จริงนะทุกคนครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้จบเร็วขออภัยด้วยนะทุกคนครับคือมันไม่รู้จะคุยอะไรจริงๆในระหว่างนี้นะเนี่ยก็แบบเนี้ยมึนหัวไปเรื่อยๆนี่โอเคมาถึงแม่แล้วเดี๋ยวเราลงมาเลยดีกว่าทุกคนแล้วปิดตรงนี้เข้าไปหาแม่เลยดีกว่าจะว่าไปทำไมแม่เราหุ่นเปลี่ยนไปวะนะ
ใช่สงสัยกักตัวนานเกิน
โอ้ย
คุณแม่ครับขอลองคุยกับแม่หน่อยสิแม่บอกมาทำอะไรที่บ้านของฉันเออแม่กลับบ้านเธอได้โปรดนะ แม่บอกว่าไม่แหว
ทำไมไม่กลับอ่ะ
หรือว่าแม่เขาไม่อยากให้พ่อเห็นหุ่นนี้ของแม่แหว
เออกลัวพ่อรับไม่ได้แน่นอน
ขนาดฉันเป็นลูกยังรับไม่ค่อยได้เลยเจ้าก็
โอ้ย
ของขวัญครับ
โอ้ย
ว้า
เขาไม่กินอะไรโอ้ย
<laughs> ฉันว่านายเลิกแปลดีกว่าเจ้าก็
เออนั่นสิเอาเป็นว่าแม่เขาไม่ไปกับเราแค่นั้นนี่โอเคเราลองไปสำรวจนอกบ้านดูซิมีอะไรบ้างแล้วทำไมบ้านแม่โล่งอย่างไร <laughs> เฟอร์นิเจอร์แม่ไม่คิดจะซื้อมาหน่อยเหรอ
มีแค่ต้นไม้เท่านั้นเองอ่ะ
เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคนนี่ตรงนี้แล้วก็มีเพื่อนเอเลี่ยนอยู่คนหนึ่งตรงนั้นผมไปหาแม่แล้วพ่อสรุปคือแม่ไม่มาเว้ยแม่เขาจะอยู่ที่นั่นนะพ่อ
ปล่อยแม่ไปเถอะคุณพ่อ
ใช่ แถมเหมือนแม่จะลืมพวกเราด้วยนะคุณพ่อ
ใช่แม่ก็เปลี่ยนไปด้วยเยอะเลย
นายนี่เคารพพ่อสุดๆนะฉลามนะ
เออทำไมนายขึ้นไปแบบนั้นน่ะ
แปลกตรงไหนฉันขี่คอพ่อตัวเองเนี่ย
โอ้โหย
โอ้ย
บ้านฉันเรียกเหยียบหัว
โอ้ยอันนี้เหยียบเลยเออเออเออ
ว้ายโหลงมาลงมา